ตั้งกายตรงๆและผ่อนสบายผ่อนแขนผ่อนขาเป็นอิสระ แล้วก็ตั้งใจ แม้จะเป็นเวลาเพียงแค่ นาทีสองนาที แต่ถ้าเราทำได้ ชัดเจนเนี่ย ความรู้สึกอิ่มเอิบใจมันเกิด แต่ถ้าทำปุ๊บพอว่านั่งสมาธิก่อนหัวห้อยลงทันที น้ำลายไหลยืดยืด 40-50 ปีก็ไม่มีโอกาสที่จะ สุขใจปลื้มใจสักที ทำแบบสังกตายนะก็ไม่ได้เรื่อง นะ ถึงจะเป็นระยะเวลาสั้นๆนาทีสองนาทีแต่ถ้ามันเห็นผล มันก็ประทับใจตนเองเนี่ย เกิดปีติเกิดความสุข เหมือนกินอาหารนี่แหละ ถ้าจะเทียบ กินทั้งวันทั้งปีทั้งชาติแต่มันไม่อร่อยสักที แต่ถ้ามันเป็นอาหารถูกปากมันอร่อยเพียงแค่คำสองคำเนี่ย จำไม่ลืม จริงไหม โยมลองนึกถึงเรื่องนี้ดูสิ กินอาหารก็กินมาทุกวันทุกวัน เป็นปีเป็น หลายปี แต่มันก็งั้นๆ พอกินพออยู่พอไป แต่ถ้าเกิดวันหนึ่ง ได้กินอาหารที่มันอร่อยถูกปากคำเดียวสองคำ จำไม่ลืมโหยหาตลอดเวลา การทำสมาธินี่ก็เหมือนกันเนี่ย ถ้ามันพบ อะไรบางอย่าง จากการปฏิบัติ เกิดความเอิบอิ่มขึ้นมา เวลาจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็ยังจำได้ แล้วก็อยาก ให้มันเกิดแบบนั้นโหยหาอารมณ์เช่นนั้น ความรู้สึกเช่นนั้น ความขยันหมั่นเพียรมันก็มีมาโดยธรรมชาติ นี่มันเป็นอย่างนั้นแหละ ฉะนั้นขอให้ทำด้วยความเคารพ เวลาที่เราประพฤติปฏิบัติจะมีเวลามากเวลาน้อย ก็ขอให้มีความเคารพ เคารพยำเกรงในพระพุทธ อันนี้คือความมั่นคงของพระศาสนาเนี่ย เหตุแห่งความเจริญมั่นคงของพระศาสนา มีความเคารพยำเกรงในพระพุทธ เคารพยำเกรงในพระธรรม เคารพยำเกรงในพระสงฆ์ เคารพยำเกรงในสิกขาบท เคารพยำเกรง ซึ่งกันและกัน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คืออยู่ที่การปฏิบัติเนี่ย เมื่อเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติคือมีความเคารพ ต่อธรรมะ ต่อหน้าที่ ต่อการปฏิบัติ แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจ ไม่ยอมแก้ไขตนเอง 5 ปี 10 ปีก็ให้มันหลับอยู่อย่างนั้นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ได้หัวเราะหัวเราะกัน แล้วเราจะเจริญเมื่อไหร่ หาเงินเรายังอยากร่ำรวยยังอยากได้ ไปหาอยู่หากินเราก็อยากหมานกว่าเขา จะไปเก็บเห็ดจะไปทอดแห หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ เราก็อยากได้เหมือนกัน ได้มากกว่าเพื่อนยิ่งดี ไปหาเงินหาทองทำการทำงานในบ้านไทยเมืองไทยหรือจะไปต่างประเทศ เราก็หวังร่วมร่ำหวังรวยหวังได้กว่าเขา แล้วเวลาการประพฤติปฏิบัติล่ะ ทำไมเราไม่คิดเหมือนไปหาเงิน เหมือนไปหาอยู่หากิน ถ้าเราทำความรู้สึกเช่นนั้น มันก็จะมีความเจริญมีความก้าวหน้าเป็นไปตามลำดับลำดับ นี่ เขาบอกว่าแข่งอะไรก็แข่งได้แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนาบารมีมันแข่งกันไม่ได้อันนั้นก็จริง <coughs> ในส่วนของผลที่เราทำแล้ว แต่การจะทำวันนี้ไปวันหน้า มันก็ไม่แน่ ถ้าเราตั้งใจภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ มีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เคารพในข้อวัดปฏิบัติยำเกรงในสิกขาบท เคารพยำเกรงซึ่งกันและกันเหมือนคุยกันเมื่อวานหรือวันก่อนๆ เคารพยำเกรงในศีลของกันและกันในคุณงามความดีของกันและกัน ถ้ามองแง่นี้มุมนี้แล้วมันมีความสุขนะ เราอยู่ด้วยกันไม่เอาเปรียบกัน ไม่ดูหมิ่นดูแคลนกันไม่นินทาว่าร้าย กดขี่ซึ่งกันและกัน แต่เราถือว่าทุกคนมีบุญแล้ว ถ้าบุญไม่พอเนี่ยไม่ได้มีโอกาสมาบวช บุญไม่พอไม่มีโอกาสมาอยู่อย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ ถึงอาจจะบ้าไปบ้างหลงไปบ้าง อันนั้นเพราะ การฝึกฝนอบรมสติปัญญามันยังไม่พอ ก็ยังมีโอกาสผิดพลาด หลงทิศหลงทางอยู่บ้าง ถ้าเรามีความบกพร่องผิดพลาดหลงทิศหลงทาง หากหวังความเจริญล่ะทีนี้ คำบอกคำเตือนครูบาอาจารย์ หรือเพื่อนสาธมิก มันเป็นสิ่งสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญ เราก็พูดกันบ่อยๆว่าที่พระพุทธองค์บอกว่า ผู้บอกผู้เตือนนั่นคือผู้ชี้ขุมทรัพย์ ถ้าเราโกรธเราโง่เลย ถ้ามีคนชี้ว่าโอ้นั่นถุงทองนั่นถุงเงินแล้วเราโกรธ โอ้นั่นเพชรนิลจินดา กองเบ้อเริ่มอยู่นั่น แต่เราโกรธเราเกลียดเราแค้นเราอาฆาต กับผู้ชี้ขุมทรัพย์ จะเป็นคนโง่หรือคนฉลาด ผู้ที่บอกเตือนข้อผิดพลาดของเรา คำพูดเราก็ตาม การกระทำเราก็ตามเราโกรธเราอาฆาต จะเป็นคนโง่หรือคนฉลาดทีนี้ สองอย่างเนี่ย ถ้าภาษาโลก ชี้ไปเอาเงินนั่นกองเงินนั่นกองทองนั่นกองเพชรนิลจินดา กองสมบัติ เราจะกุลีกุจอกระโจนใส่ กอบโกยตักตวงโดยไม่ชวนใครไม่บอกใคร ให้ได้มากที่สุดยิ่งดีแล้วจะขอบคุณคนที่ชี้ขุมทรัพย์ดีไม่ดีบอกคนชี้ขุมทรัพย์นั้นว่าเขาโง่ ไม่รู้จักกอบโกยเอาความร่ำรวยมาชี้บอกเราทำไมนี่ถ้ามันหยาบเกินไปจะเป็นแบบนั้นนะ แต่ถ้าคนมีสามัญสำนึกจะขอบคุณคนที่ชี้ขุมทรัพย์ อันนั้นเป็นทรัพย์ของโลก ที่เราได้กินได้ใช้ได้อาศัยอยู่ในโลกนี้ชั่วครู่ชั่วยาม ในคราวที่ยังมีชีวิต หรือบางทีทรัพย์สินสมบัติแก้วแหวนเงินทองเหล่านั้นอาจจะนำพาความลำบากความชิบหายมาสู่เรา ดีไม่ดีโจรมันปล้น ฆ่าเราตายเพราะทรัพย์แก้วแหวนเงินทองสิ่งของเหล่านั้นก็ได้ แต่ทรัพย์ภายในคืออริยทรัพย์ ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพหุสัจจะจาคะปัญญา สิ่งที่เราบกพร่อง สิ่งที่เราผิดพลาด ที่เพื่อนสาธมิกจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นเพื่อนผู้ปฏิบัติด้วยกัน บอกเตือนแนะนำชี้ว่าอันนี้มันผิดนะอันนี้มันไม่ถูกนะ อันนี้ไม่เหมาะไม่ควรนะ เมื่อเราได้ปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลงได้แก้ไข มันจะกลับกลายเป็นอริยทรัพย์ ทำให้ศีลเราสมบูรณ์ ศรัทธาเราตั้งมั่น มีศรัทธามีศีลมีความละอาย มีความเกรงกลัวต่อบาป แล้วก็รู้จักสลัดจาคะสิ่งเหล่านั้นออกซะ ความยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่ติดมาความ ไม่ค่อยดีไม่ค่อยงามเหล่านั้นไม่ต้องเสียดาย คำว่าจาคะสลัดออกสลัดคืน หรือการทานเนี่ย จาคะออกไปเนี่ย บางทีมันไม่ใช่เพียงแค่แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินวัตถุภายนอกอย่างเดียว ความเห็นด้วย ความเห็นของเรา ความถือเนื้อถือตัว ทิฏฐิมานะ ศักดิ์ศรี อัตตาตัวตน เห็นไหม ถ้าควรจะเจริญทางธรรมมุ่งทางธรรมไม่มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเนี่ย จะสลัดสิ่งเหล่านี้ออกมันเป็นอริยทรัพย์ได้ นั่นคือปัญญาทีนี้ จากศรัทธามาสู่ศีล หิริโอตตัปปะ พหุสัจจะ การได้ยินได้ฟัง การได้เห็นได้เรียนได้รู้ เมื่อเราได้คบกัลยาณมิตรคบครูบาอาจารย์ จะเป็นใครก็แล้วแต่ ที่ทำให้เรา มีความรู้สึก ชุ่มเย็นไปข้างหน้า มีความเข้าอกเข้าใจในหลักศีลหลักธรรม ชีวิตมีความเป็นสุข มากยิ่งขึ้น ทำให้ทุกโทษเวรภัยในใจเรา มันถูกปัดถูกเป่าออกไป ให้เราเห็นความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น อะไรผิดอะไรถูกชัดเจนยิ่งขึ้น นั่นแหละ คือกัลยาณมิตร นั่นคือผู้ชี้ขุมทรัพย์ ถึงบางทีอาจจะทำให้เราต้องเจ็บ ไม่พอใจไม่สบายใจถ้าคนไม่ปรารถนาดีต่อกันเนี่ยเขาจะไม่บอก เราเคยเห็นตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก บางทีคนไม่ได้หวังดีต่อเราเขายุเรานะ เหมือนอยู่ข้างเรายุเราให้ทำเรื่องไม่ดีไม่งามแต่เขาชมว่าเราเก่งเราแน่ ขีดเส้นตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ขีดเส้นแล้วก็บอกเรามึงแน่มึงเหยียบก่อนเลย ใครเหยียบเส้นก่อนนี่เก่ง พอเราเหยียบชมเรา แต่อีกฟากหนึ่งมันกำปั้นฟาดปากเราเลย พอเราตีกันทะเลาะกัน เขากลับสนุก หวังดีเมื่อไหร่ ฝึกให้เราสูบบุหรี่ ลูกผู้ชาย มันต้องกินเหล้า มันต้องสูบบุหรี่มึงต้องกล้าๆหน่อย ถ้าเราทำเป็นไม่เอาไม่ทำ หน้าตัวเมีย ดีไหมแบบนั้น พอเราทำได้โอ้ตบไม้ตบมือยกย่องสรรเสริญในหมู่เพื่อนฝูงมันแน่ไอ้นี่มันใจ อันนี้ลูกผู้ชายตัวจริง อันนั้นเป็นเพื่อนได้ไหมล่ะ จะเป็นกัลยาณมิตรไหม กับครูบาอาจารย์ ครูที่โรงเรียนก็ตามพ่อแม่ก็ตาม ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาหวังดีต่อเราอย่าไปทำอย่างนั้น มันไม่ดีนะสูบบุหรี่ กินเหล้าเนี่ยมันไม่ถูกต้องอย่าทำอย่าทำ เดี๋ยวจะฟ้องครูเดี๋ยวจะบอกพ่อแม่แก เรากับโกรธคนเหล่านี้เนี่ยมองภาคสองภาคนี้ให้ออก กิเลสกับธรรมะเนี่ยมันคนละเรื่อง กิเลสจะยุเราให้สร้างบาปสร้างกรรมทำแต่สิ่งที่ไม่ดี แต่เมื่อทำแล้วเราเป็นทุกข์เราเดือดร้อนกิเลสมันไม่เดือดร้อนกับเรามันสะใจ ที่หลอกได้ ผู้คนเหล่านั้นก็เหมือนกัน ยุให้เราทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายบ้านเมือง เมื่อเราเดือดร้อนไม่ได้ช่วยอะไรเลย บางทีสมน้ำหน้าด้วย แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนพ้องที่รักกันที่ห้ามที่เตือนที่เราโกรธเขานี่แหละ เมื่อโดนจับโดนลงโทษบุคคลเหล่านี้จะคอยเยี่ยม ให้กำลังใจคอยปลอบโยน ดูให้ออกเลย นั่นแหละถ้าเรามีจาคะ มีการได้ยินได้ฟังพหุสัจจะ ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาได้เรียนรู้มามากแล้วรู้จักจาคะสลัดออก แล้วก็มีปัญญา อะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรชั่ว อะไรควรละอะไรควรเจริญ อันนี้เป็นทุกข์อันนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อันนี้เป็นความดับลงแห่งทุกข์อันนี้คือทางดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ ปัญญารอบรู้ในอริยสัจอย่างเนี้ย คุณธรรมก็จะสะอาดยิ่งขึ้น สว่างไสวยิ่งขึ้น สูงส่งสงบร่มเย็นยิ่งขึ้น ถ้าพูดอีกทีเนี่ย ถ้าเราจะแข่งกันก็คือสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีแข่งกันอันนี้เป็นพูดภาษาคนให้มันเห็นภาพ แต่ถ้าพูดให้มันชัดขึ้นมาอีกภาษาธรรมะเนี่ย ทำอย่างไรเราจะดำเนินชีวิตให้มันถูกต้องที่สุด นะ จะดำเนินชีวิตให้มันถูกต้องบนเส้นทางแห่งศีลแห่งธรรม กิเลสในดวงจิตดวงใจเราจะเบาบางลงได้มากที่สุดเร็วที่สุด กิเลสคือความมัวหมองความเศร้าหมองความสกปรก ถ้าสมมติว่าในเนื้อในตัวเราเนี่ย มันมีขี้ฝุ่น มีขี้โคลน มีน้ำมันเครื่อง หรืออุจจาระกระเด็น มาติดตามเนื้อตามตัวเราเนี่ย เราจะรักษาไว้ หรือจะรีบเช็ดรีบล้าง แน่นอนว่าถ้าเป็นอย่างนั้นทุกคนต้องล้างต้องรีบเช็ดอาบน้ำได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ฟอกสบู่ถูตัวให้สะอาดเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ในเมื่อใจเราเนี่ย มันมีกิเลส ความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาน้อยเนื้อต่ำใจเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เอาเปรียบคนอื่น อันนี้มันหนักกว่าขี้โคลนขี้เลนหนักกว่าขี้หมูขี้หมาขี้คนน้ำมันกระเด็นมาใส่ เพราะสิ่งเหล่านั้น มันก็เพียงแค่สองของสกปรกภายนอก ล้างแล้วก็จบ หรือล้างไม่ออกอย่างมากก็แค่ตาย เกิดโรคเกิดภัยทางผิวหนังอย่างมากแค่ตาย แต่กิเลสเนี่ย ความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาแข่งดีแข่งเด่น เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ น้ำล้างไม่ออก จะซักฟอกอย่างไรก็ไม่ออก จะต้มน้ำร้อนลวกก็ไม่ออก นอกจากธรรมะ จากความศรัทธาเนี่ย มีความศรัทธามีความพอใจแล้วก็มีความภาคเพียรในการประพฤติปฏิบัติ เพราะถ้าล้างไม่ออกไม่เบาบางจางคลาย เราทุกข์นะ อยู่ในโลกนี้อย่างเป็นทุกข์ เวลาที่อิจฉาคนใครมีความสุขบ้าง ทุกคนเคยอิจฉาเนี่ย เวลาโกรธใครมีความสุขทุกคนเคยโกรธ เวลาโลภใครมีความสุขทุกคนเคยโลภ เห็นฤทธิ์เห็นเดช อยู่ในโลกนี้ก็เป็นทุกข์ จากโลกนี้ไป ก็มีอบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นทางไปทั้งสิ้น ถ้าเรามองให้เป็นประโยชน์อย่างเราคุยกันเมื่อคืน เราจะมองมิติไหนมันมองได้ทุกมุมมันแหละ เสาต้นนี้มองด้านไหนก็เห็นเป็นจริงตามที่เห็นหมด ศาลาหลังนี้มองด้านไหนก็เป็นจริงเพราะมันเห็นจริงๆแต่ถ้าเรามองด้านประโยชน์ จะเป็นพระด้วยกันก็ตามเป็นญาติเป็นโยมก็ตาม คำติคำบอก จะติด้วยความ มุ่งร้ายก็ตาม จะตำหนิด้วยความปรารถนาดีก็ตาม ถ้าเราเอาคุณเป็นคุณทั้งหมด เราจะได้ปรับปรุงได้แก้ไข ชีวิตของเราคนเดียวก็เหมือนกันวัดเราทั้งหมดนี่ก็เหมือนกัน ถ้าเราเอาประโยชน์มันจะได้จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นจึงอยากให้เราทั้งหลายญาติโยมที่อยู่ที่นี่ที่อยู่ทางบ้าน คณะสงฆ์หลวงปู่หลวงตาก็เหมือนกัน ให้เราพยายามตั้งอกตั้งใจพัฒนาตนเอง แม้วันละนิดวันละหน่อย แต่เมื่อมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวัน คุณงามความดี สติปัญญาศีลธรรม เพิ่มขึ้นวันละเล็กวันละน้อย ละความโลภเสีย ความเห็นแก่ตัวพยายามละวางออกไป ความโกรธความอาฆาตพยาบาท เรารู้กับเนื้อกับตัวเรา ก็พยายามทิ้งมันออกไป เพิ่มความเมตตาเพิ่มความรู้จักให้อภัยให้โอกาส กับทุกๆชีวิต ชีวิตจะมีความสุขนะทีนี้ ความรู้สึกเป็นสุขความรู้สึกชุ่มเย็นจะมีมากขึ้นมากขึ้น อันนั้นคือการดำเนินชีวิตตามปกติ ให้มีความรักมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจ เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายโดยเฉพาะเราอยู่ด้วยกันเนี่ย คนอยู่ด้วยกันเนี่ย มันต้องได้พึ่งพาอาศัย จริงไม่จริง ถ้าคืนนี้ มีใครรู้สึกไม่สบายขึ้นมา ก็เราที่อยู่ด้วยกันนี่แหละ จะดูแลกัน คนอยู่ไกลก็อาจจะให้กำลังใจบอกว่าเป็นห่วงนะ แต่ยื่นมือมาไม่ถึงอยู่ไกลไป คนอยู่ใกล้เนี่ย จะป้อนอยู่ป้อนยา เช็ดเนื้อเช็ดตัว พาไปหาหมอป้อนข้าวคนอยู่ด้วยกันเนี่ย แต่ก็แปลกเด้ บางทีคนอยู่ด้วยกันนี่พูดเหมือนจะไม่ดูแลกัน บอกว่าเผาไม่เผาผีกัน มันเป็นเรื่องผิดพลาดทั้งหมด ไม่ว่าอยู่บ้านอยู่วัด อยู่ในครอบครัวก็เหมือนกัน จึงอยากให้เราหันหน้ามาดูคนที่อยู่ใกล้ ถ้าครอบครัวก็ต้องดูแลกันให้ดี ตัดกันไม่ขาด ถึงแม้กิเลสมันจะยั่วยุอย่างไร นำพูดแล้วยาวนะ ว่าจะพูดนิดๆนี่มองไปไกลเลย พูดทั้งคืนก็ได้ ถ้าพูดเรื่องแบบนี้ มันเห็น ถ้าเราต้องกลับมาดูตนเอง สงสารตนเอง ห่วงใยตนเอง และให้ความรักความเมตตาคนในครอบครัว ถ้าเราอยู่วัดปฏิบัติธรรมด้วยกัน ก็ต้อง ให้ความเมตตาต่อกัน ให้กำลังใจกัน ในเรื่องส่วนตัวก็ต้องภาคเพียรประพฤติปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้ วันที่1ของเดือนมิถุนายนก็ผ่านไปแล้ว นะ หมดไป หมดไปก็เป็นเรื่อง ของวันเวลา เราก็ทำอะไรไม่ได้ ก็มีอย่างเดียวหน้าที่คือรีบเร่งทำคุณงามความดีแข่งกับเวลาก็แล้วกัน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ประกอบกับบุญกุศลที่เราสร้างเราทำแล้วนี้ ขออุทิศส่งไปถึงพี่น้องญาติธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าจะ อยู่ในเมืองไทยนี้ก็ตามอยู่ต่างประเทศญาติธรรมเราหลายๆคน อยู่ต่างประเทศหลายๆประเทศนั่นแหละ ก็ขอให้ได้มีส่วนในบุญในกุศล ให้ได้มีความสุขกายสุขใจ และก็ญาติโยมเราญาติธรรมเราอีกส่วนหนึ่ง รู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามที่เจ็บไข้ได้ป่วย อยู่บ้านอยู่ช่องอยู่เรือนอยู่ชานหรืออยู่ที่โรงพยาบาลก็แล้วแต่ ก็ขอให้อาการดีวันดีคืน ได้มีสุขภาพแข็งแรงกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติ ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายก็ขอบุญกุศลเหล่านั้นจงสะท้อนย้อนกลับ มาปกปักรักษาคุ้มครองเราท่านทั้งหลาย ให้ได้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา นำพาตนให้พ้นทุกข์โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ